ย เดีย นั่งเร็วไปนิดนึง เดียต้องดึงให้ครูแบบอยู่ลักษณะเนี้ยมากที่สุด เมื่อกี้ครูอยู่ประมาณนี้ครูเดี๋ยวครูก็จะดันให้เดียล้ม ได้นะครับอันนี้ก็ เอาใหม่นะ เอาใหม่ทีนี้ก็ไม่เรียงลำดับแล้ว นะครับทีนี้ ผมคือนะเดี๋ยวผมไปหาใครคนนั้น ใช่เพราะนั้นเนี่ย ใช่นะเป็นต้น ใช่ ดีนั่นแหละไม่อยากจะเรา ไปต่อ
รอบ้างละ
ใช้ได้ใช้ได้ แล้วไป ดี โอ้มักน้อยมาก ไป
รู้ว่า
ดึงถอยหลังให้วนเยอะๆให้วนเยอะๆให้วนเยอะๆล็อกเลย ถอยให้วนเยอะๆกดลงมา อันนี้ติดตรงนี้อยู่ถ้าวนอีกจะเยี่ยมเลย ส้ม <coughs> ต้องวนให้กูเสียหลักให้มาก ไปวนไปเพราะไม่งั้นครู ดีโอ้นี่ใช้ผิดข้างต่อเลยต่อ ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันแล้วแต่สอนเข้าไปนี่ ทางไหนก็ได้เมื่อเราเข้าใจกดลงมา กดลงมาเยอะๆ นี่แหละ คนอื่นก็ทำข้างขวาหมดเลยไม่ได้ทำข้างซ้าย แต่ใช้ได้ครับใช้ได้เพียงแค่เราจัด ให้ถูก แค่นั้นเองเราก็ให้คู่สู้อยู่ลักษณะนี้เราก็แค่จะคนหนึ่งก็ทำข้างนี้ของเดียข้างนี้ <coughs> ใช้ได้ไม่มีปัญหา โอเค เป็นไง